แล้วทำไมคันอื่นวิ่งยาวเป็นสิบกิโลเมตรเลยครับนี่นะเนินกลางดงนะไอ้ที่มันมีประเด็นกันอยู่นะ แต่ที่มันมีประเด็นกันอยู่ว่ารถบรรทุกเขาวิ่งดูนะผมวิ่งอยู่เท่าไหร่ และถามว่า เนี่ยที่เขาวิ่งขึ้นมาเนี่ยเขาเป็นรถเปล่าเขาต้องส่งขึ้นเนินเขาจะมาคานตามผมได้ยังไงเนี่ยเขารถเปล่าเขาวิ่งฉิวเลยผมเหยียบจนสุดคันเร่งแล้วแม่งวิ่งได้อยู่แค่เนี้ย นี่ผมรถหนักเออผมมีน้ำหนักของบรรทุกมาเนี่ยคนที่เขาเป็นรถเปล่าหรือรถเขามีกำลังอ่ะ เขาก็ไปเลนสองเลนสามนู่นแหละเขาต้องส่งขึ้นเนินไปให้มันพ้นเร็วๆพวกคุณจะได้ไม่ติดรถเล็กอ่ะ อันนี้เลยให้ทำความเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมมาต่อคอมเมนต์นี้นิดนึงแล้วทำไมคันอื่นวิ่งยาวเลยเป็นสิบกิโลเมตรเลยครับ เดี๋ยวผมจะต่อคอมเมนต์นี้เลยเอาให้ชัดๆเลยนะน้อง งานน่ะมันมีทั้งรีบและไม่รีบ มันก็เหมือนเวลาคุณไปทำงานตอนเช้าอ่ะ เออแล้วเขาบอกเข้างานแปดโมงอ่ะคุณจะแหกขี้ตาจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์จะนั่งแท็กซี่ไปทำไม เพราะว่านี่แหละครับปัญหาเนี่ยค่าขนส่งมันถูก ค่าขนส่งมันถูกมันแย่งงานกันวิ่ง มันมีทั้งงานด่วนใครทำได้ทำไม่ได้ในวงการรถบรรทุกอ่ะ ใครอ่ะที่มันทำเวลาได้งานมีเวลาอย่างเงี้ย เขาก็ต้องรีบเหยียบไปไปแย่งงานกัน บางทีอ่ะเขาบอกเฮ้ยเขาไปเอางานในไลน์กลุ่มมา เขาลงคิวไว้ตัวเขาอยู่มวกเหล็กแต่ต้องไปรับงานอยู่ปากช่องอย่างเงี้ยมีเวลาขึ้นเวลาลงนะน้อง เขาเลยต้องรีบเหยียบไปเอางานเพราะว่าคู่แข่งทางรถบรรทุกเนี่ยมันก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันต่างคนต่างเอาชีวิตรอดนะมือหนึ่งป้ายแดงพร้อมหางเนี่ยเจ็ดหมื่นต่อเดือนที่เขาต้องหาเงินน่ะ ถ้าเป็นมือสองก็อ่ะสี่ห้าหมื่น ถ้ารถไม่มีภาระเนี่ยเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกแต่รถที่เขามีภาระหรือบริษัทที่เขายังต้องผ่อนรถอยู่เขาต้องดิ้นรนนะน้องมันต้องเข้าใจ ถามว่าเขาต้องลากยาวขวาไปเพราะอะไรเขาจะมาคานตามผมไหมเนี่ยผมวิ่งไม่ถึงสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะตอนนี้เหยียบคันเร่งจนสุดแล้วเนี่ย ขึ้นเนินอย่างเงี้ย แล้วเขารถเปล่าเขาต้องรีบไปบรรจุของอย่างเงี้ยบางทีงานน่ะมันมีนะเวลาโหลดอ่ะของรถบรรทุกเขาอ่ะไปไม่ทันโดนปรับ มันไม่ได้ปรับห้าบาทสิบบาทนะครับมันปรับทีเท่าไหร่อ่ะถามพี่ๆรถบรรทุกดูก็ได้ ค่าขนส่งอ่ะถูกอย่างขี้ครับแต่เวลาปรับทีอ่ะน้องเคยได้ยินคำนี้ไหม เออค่าเที่ยวหลักร้อยความรับผิดชอบหลักล้านน่ะ ถ้าน้องได้ยินคำนี้หรือน้องอยู่ในวงการรถบรรทุก น้องจะรู้ทันทีเลยว่าทำไมพวกพี่ต้องวิ่งขวาลากยาว ไม่ใช่ไม่เห็นใจนะครับรถเล็กแต่มันจำเป็นเพราะว่าทั้ง ทั้งคนที่เป็นลูกน้องทั้งคนที่เป็นเถ้าแก่ ต่างคนต่างดิ้นรนนะครับทำมาหากินมันมีการแข่งขันกันทุกอาชีพครับ เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็เป็นที่จิตสำนึกของคนขับรถ พฤติกรรมของคนขับรถ มันก็เป็นเฉพาะบางคันบางงานอย่างรถดินหินดินทรายทำไมเขาถึงต้องวิ่งเร็ว เขาไม่มานั่งเบรกเพราะอะไร คนขับรถค่าเที่ยวเขามันถูกเขาต้องทำรอบ เพื่อให้ได้เงินไปเลี้ยงครอบครัวนะครับ เขาต้องทำรอบทำเที่ยวนะครับยิ่งทำเที่ยวได้เยอะมันก็ยิ่งได้เงินเยอะ พวกพี่ๆคนไหนที่เป็นลูกน้องอยู่อ่ะเขากินค่าเที่ยว เขาไม่ได้กินเงินเดือนเขาไม่ได้ทำงานออฟฟิศเขาอดตลับขับตะนอนนะครับเขาอดตลับขับตะนอนเพื่อวิ่งทำเที่ยวเพื่อหาเงินไปใช้ในชีวิตประจำวันไปจ่ายภาระเหมือนกัน เขาจะจะมานั่งวิ่งกระเลาะกระและกระเลาะกระและตามถนนอย่างเงี้ยรับรองไปไม่รอดครับค่าเที่ยวรถบรรทุกมันไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะเดี๋ยวนี้ แล้วทำไมว่าเฮ้ยบางบริษัทเขาขับช้าได้ อย่างนู้นอย่างนี้ไปบางบริษัทเขากำหนดความเร็วนะน้อง เออวิ่งไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมีเลทน้ำมันบังคับบีบคนรถให้อดตลับขับตะนอนต้องนั่งย่องกันกองกองแกงแกงจะบริษัทที่เขาต้องทำเที่ยวเอารอบเขาไม่ได้กำหนดเลทน้ำมันมันต่างกันบนท้องถนนจะให้มาคานตามกันกับกฎตามกฎหมายอ่ะ พี่ๆรถใหญ่เขารู้กันอยู่แล้วแหละขนาดตำรวจเขายังอลุ่มอล่วยให้เลยบางทีอ่ะ ไอ้เรื่องวิ่งขวาเนี่ยเขาเป็นที่รู้กัน มันไม่ใช่ว่ามันต้องมานั่งจ่ายสวยจ่ายอะไรหรอกเออเขาก็เห็นใจซึ่งกันและกันบางทีอ่ะปิดตาข้างนึงอ่ะเห็นใจซึ่งกันและกันดีกว่าน้องทุกอาชีพอ่ะ มันมีหมดแหละ ข้อดีข้อเสียมันมีทั้งคนดีคนเลวแต่พี่เชื่อว่าคนขับรถบรรทุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยเขาปฏิบัติตามกฎอยู่พอสมควรแหละ และไอเหตุที่เขาจะต้องออกขวาลากยาวเนี่ยมันก็จำเป็นเขาไม่มาขับเล่นขับหัวหรอกครับใบขับขี่ไม่ได้เอาไก่ไปแลกมานะถ้ามันพลาดทีนึงมันเกิดเคสทีนึงนะ น้องรู้ไหมมันหมายถึงอาชีพที่เขาทำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นน่ะมันไม่ค่อยมีใครอยากทำอะไรผิดพลาดหรอกเกี่ยวกับรถบรรทุกอ่ะใบขับขี่ประเภททสองทสามทสี่เนี่ยทุกประเภทเนี่ยเขาตรวจสอบประวัติอาชญากรรมตรวจสอบประวัตินะกว่าจะได้มาเนี่ยเป็นสิบห้าวันเดือนหนึ่งนะครับคนขับรถบรรทุกอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาพลาดไปหนึ่งครั้งเขาติดประวัติเมื่อไหร่มันหมายถึงอาชีพนะน้องพี่เอามาตอบ